สัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ จ่ายผลประโยชน์ครอบคลุมทุกระดับการเจ็บป่วย ให้ผลประโยชน์ความคุ้มครองโรคร้ายแรงระดับต้นถึงระดับปานกลางถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยต่างกลุ่มโรคสูงสุด ห้า ครั้ง รวม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และรับผลประโยชน์ความคุ้มครองโรคร้ายแรงระดับรุนแรงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยต่างกลุ่มโรคสูงสุด หก ครั้ง รวม หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ความคุ้มครองยาวนานถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี และพร้อมดูแลคุณต่อเนื่องด้วยผลประโยชน์พิเศษการกลับมาเป็นซ้ำ Relapse ซี ไอ เป็นซ้ำคูณ สอง เมื่อคุณได้รับการวินิจฉัยและหรือยืนยันจากแพทย์ว่าเป็น สาม โรคร้ายแรงระดับรุนแรงที่เข้าเงื่อนไขที่บริษัทเคยจ่ายผลประโยชน์ไปแล้ว และพิเศษสุดยกเว้นเบี้ยสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ เมื่อได้รับการวินิจฉัยครั้งแรกว่าเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงระดับรุนแรงตามคำนิยามที่กำหนดในสัญญาเพิ่มเติม พร้อมมอบผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตโดยคำนวณจากจำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยหักด้วยผลประโยชน์ความคุ้มครองโรคร้ายแรงทั้งหมดที่บริษัทได้จ่ายไปแล้ว ตัวอย่างที่หนึ่ง รับผลประโยชน์สูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยเมื่อเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงระดับต้นถึงระดับปานกลาง ห้า ครั้งต่างกลุ่มโรค คุณ เอ อายุ สามสิบห้า ปี ซื้อสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่ง ล้านบาท เมื่ออายุ สี่สิบห้า ปี ได้รับการวินิจฉัยครั้งแรกว่าเป็นโรคมะเร็งเต้านมระยะไม่ลุกลาม เมื่อบริษัททำการจ่ายผลประโยชน์นี้แล้ว สัญญาเพิ่มเติมยังคงมีผลบังคับ หากคุณ เอ ยังคงชำระเบี้ยประกันภัยต่อไป หลังจากนั้นได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรงระดับต้นถึงระดับปานกลางอื่นๆ ที่มีซ้ำกลุ่มโรคกัน ตลอดระยะเวลาความคุ้มครองที่เหลือ ซึ่งคุณ เอ ได้รับผลประโยชน์จากการเคลมโรคร้ายแรงระดับต้นถึงระดับปานกลางทั้งหมด ห้า ครั้ง ครั้งละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สอง ล้านบาท และสัญญาเพิ่มเติมยังคงมีผลบังคับต่อจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี หากมีการชำระเบี้ยประกันภัยต่อไป ตัวอย่างที่สอง รับผลประโยชน์สูงสุด หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย เมื่อเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงระดับรุนแรง หก ครั้งต่างกลุ่มโรค และได้รับการยกเว้นเบี้ยประกันภัยของสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ เมื่อได้รับการวินิจฉัยเป็นครั้งแรกว่าเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงระดับรุนแรงอีกด้วย เด็กชาย บี อายุ ห้า ปี ซื้อสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่ง ล้านบาท เมื่ออายุ สิบ ปี ได้รับการวินิจฉัยครั้งแรกว่าเป็นโรคเบาหวานชนิดที่ หนึ่ง รับทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้รับการยกเว้นเบี้ยประกันภัยของสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ ไม่ต้องจ่ายอีกจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี หลังจากนั้นได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรงระดับรุนแรงอื่นๆ ที่ไม่ซ้ำกลุ่มโรคกันตลอดระยะเวลาความคุ้มครองที่เหลือ รวมแล้วคุณบีได้รับผลประโยชน์จากการเคลมโรคร้ายแรงระดับรุนแรงทั้งหมด หก ครั้ง ครั้งละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หก ล้านบาท และเมื่อเคลมโรคร้ายแรงระดับรุนแรงครบ หก ครั้งแล้ว สัญญาเพิ่มเติมนี้จะสิ้นผลบังคับทันที ตัวอย่างที่ หนึ่ง รับผลประโยชน์สูงสุด แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยเมื่อเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงระดับต้นถึงระดับปานกลาง และโรคร้ายแรงระดับรุนแรงรวม สิบเอ็ด ครั้ง เด็กหญิง สี่ อายุ ห้า ปี ซื้อสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่ง ล้านบาท เมื่ออายุ สิบ ปี ได้รับการวินิจฉัยครั้งแรกว่าเป็นโรคเบาหวานชนิดที่ หนึ่ง รับทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้รับการยกเว้นเบี้ยประกันภัยของสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ หลังจากนั้นได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรงระดับต้นถึงระดับปานกลางอีก ห้า ครั้ง และโรคร้ายแรงระดับรุนแรงอีก ห้า ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งเกิดขึ้นห่างกันเกินกว่า หนึ่ง ปี โดยทั้งหมดไม่ซ้ำกลุ่มโรค รวมแล้วคุณสี่เคลมได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง รวมสูงสุด แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ แปด ล้านบาท และเมื่อจ่ายผลประโยชน์ครบ สัญญาเพิ่มเติมนี้สิ้นผลบังคับทันที แต่ในกรณีที่มีการเคลมโรคร้ายแรงระดับรุนแรงก่อนการเคลมโรคร้ายแรงระดับต้นถึงระดับปานกลางในกลุ่มโรคเดียวกัน บริษัทจะจ่ายผลประโยชน์โรคร้ายแรงระดับรุนแรงเท่านั้น และโรคร้ายแรงระดับต้นถึงระดับปานกลางในกลุ่มโรคนั้นจะไม่สามารถจ่ายได้อีก คุณดี อายุ สี่สิบ ปี ซื้อสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่ง ล้านบาท เมื่ออายุ ห้าสิบ ปี ได้รับการวินิจฉัยครั้งแรกว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือด รับทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้รับการยกเว้นเบี้ยประกันภัยของสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ ต่อมาเมื่ออายุ หกสิบห้า ปี ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบที่รักษาด้วยการสวนหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งอยู่ในกลุ่มโรคเดียวกันกับที่เคยเคลมโรคร้ายแรงระดับรุนแรงไปแล้ว บริษัทจะไม่จ่ายผลประโยชน์ในครั้งนี้ให้กับคุณดี แต่หลังจากนั้นคุณดีก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรงต่างกลุ่มโรค โดยเป็นโรคร้ายแรงระดับต้นถึงระดับปานกลางก่อนโรคร้ายแรงระดับรุนแรงในกลุ่มโรคเดียวกัน และเสียชีวิตเมื่ออายุ เจ็ดสิบห้า ปี จากกรณีนี้คุณดีได้รับผลประโยชน์สูงถึง สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามล้านสี่แสนบาท แต่ไม่สามารถเคลมโรคร้ายแรงระดับต้นถึงระดับปานกลางในกลุ่มโรคที่เคยเคลมโรคร้ายแรงระดับรุนแรงไปก่อนแล้ว ตัวอย่างที่หนึ่งเป็นโรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตันซ้ำอีกหนึ่งครั้ง คุณ F อายุ สี่สิบ ปี ซื้อสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่งล้านบาท เมื่ออายุ หกสิบห้า ปี ได้รับการวินิจฉัยครั้งแรกว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตันซีกขวา รับทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้รับการยกเว้นเบี้ยประกันภัยของสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ และป่วยเป็นโรคร้ายแรงอื่นๆ ตามลำดับ พอถึงอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตันซีกซ้ายซ้ำอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งในครั้งนี้เป็นครั้งใหม่ และมีความแตกต่างแยกกันชัดเจนจากครั้งแรก รับทันทีอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสัญญาเพิ่มเติมยังคงมีผลบังคับต่อจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี รวมผลประโยชน์ทั้งหมดสูงถึง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองล้านสี่แสนบาท ตัวอย่างที่สอง โรคมะเร็งระยะลุกลามที่ยังคงอยู่ คุณไอ อายุ สามสิบห้า ปี ซื้อสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่งล้านบาท เมื่ออายุ ห้าสิบ ปี ได้รับการวินิจฉัยครั้งแรกว่าเป็นโรคมะเร็งลำไส้ระยะลุกลามรับทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้รับการยกเว้นเบี้ยประกันภัยของสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ โรคมะเร็งระยะลุกลามครั้งแรกยังคงอยู่ และยังคงรักษาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา สอง ปี รับผลประโยชน์อีกครั้ง หนึ่งล้านบาท และเสียชีวิตเมื่ออายุ เจ็ดสิบห้า ปี รวมผลประโยชน์ทั้งหมดสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองล้านบาท ตัวอย่างที่สาม โรคมะเร็งระยะแพร่กระจาย คุณเจ อายุ สามสิบห้า ปี ซื้อสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่งล้านบาท เมื่ออายุ ห้าสิบ ปี ได้รับการวินิจฉัยครั้งแรกว่าเป็นโรคมะเร็งเต้านมระยะลุกลาม รับทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้รับการยกเว้นเบี้ยประกันภัยของสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ นับจากวันที่ได้รับการวินิจฉัยเป็นครั้งแรก โรคมะเร็งระยะลุกลามยังคงอยู่และรักษาไม่หายอย่างต่อเนื่อง โดยไม่พบช่วงเวลาที่มีการหายขาดหรือสงบ เมื่อคุณเจ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี พบว่าโรคมะเร็งเต้านมระยะลุกลามมีการแพร่กระจายไปยังปอด โดยโรคมะเร็งระยะแพร่กระจายนี้ยังคงอยู่และรักษาไม่หายอย่างต่อเนื่อง จนพ้นระยะเวลา สอง ปี รับผลประโยชน์อีกครั้ง หนึ่งล้านบาท และเสียชีวิตเมื่ออายุ เจ็ดสิบห้า ปี รวมผลประโยชน์ทั้งหมดสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองล้านบาท ตัวอย่างที่ สี่ โรคมะเร็งระยะลุกลามกำเริบ คุณ L อายุ สามสิบห้า ปี ซื้อสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่ง ล้านบาท เมื่ออายุ ห้าสิบห้า ปี ได้รับการวินิจฉัยครั้งแรกว่าเป็นโรคมะเร็งเต้านมระยะลุกลาม รับทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้รับการยกเว้นเบี้ยประกันภัยของสัญญาเพิ่มเติม เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ ต่อมาอายุ ห้าสิบหก ปี มีการสงบของโรคมะเร็งระยะลุกลามครั้งแรก แต่เมื่ออายุ หกสิบ ปี ได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าโรคมะเร็งระยะลุกลามครั้งแรกมีการกำเริบหรือกลับมาเป็นซ้ำภายหลัง สอง ปี โดยกำเริบในบริเวณข้างเคียง เคลมได้อีกครั้ง หนึ่ง ล้านบาท และเสียชีวิตเมื่ออายุ เจ็ดสิบห้า ปี รวมผลประโยชน์ทั้งหมดสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สอง ล้านบาท ดังนั้นผู้เอาประกันภัยสามารถรับผลประโยชน์ Relapse ซี ไอ เป็นซ้ำคูณ สอง เมื่อเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงระดับรุนแรง คุณจึงสบายใจได้ว่าทุกจังหวะชีวิตแห่งความสุขจะไม่สะดุดด้วยโรคร้ายแรง กับ เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ สัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองโรคร้ายแรงจาก เอ ไอ เอ